นะตอนนี้แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในจุดที่เขาจะใกล้แซง ถูกไหมครับ ก็คือสูสีแล้ว สูสีแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นยังไงก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เราเคยมี Market Cap มากกว่าสิงคโปร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งแสนสี่สองหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ คือตอนนี้ห่างกันเท่าไหร่นะ ตอนนี้ห่างกัน เอ่อ สิบสี่ ครับ สิบสี่ billion ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ แล้ววันนี้มันมาถึงจุดที่ หนึ่ง เศรษฐกิจเรา ก็กำลังจะถูกแซงในเชิง จี ดี พี นะครับ ในเชิงการเติบโตเนี่ย อันนี้ไม่ต้องคุยฮะ เราโตน้อยสุดอยู่แล้วนะ ทุกท่านคงทราบนะครับ แล้วในเชิงความสามารถในการแข่งขัน ก็ เรียกว่าน้อยสุด ตอนนี้ในอาเซียน หก นะฮะ ประเทศอันดับหนึ่ง อินโดนีเซีย นะฮะ เศรษฐกิจก็โต นะก็ใหญ่ นะครับ และตลาดหลักทรัพย์เขาเนี่ยมีมูลค่าตลาดนะครับ เจ็ดแสนกว่า billion ดอลลาร์ เอ้ย ร้อยกว่า billion ดอลลาร์ขอโทษที เจ็ดร้อยกว่า billion ของเรามัน สี่สี่ศูนย์ ของเขาเนี่ย เจ็ดร้อยกว่า ประมาณง่ายๆก็คือโตกันเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อนเนี่ย พี อี ประเทศไทยอยู่ที่ สิบหก เท่า สิบหก เท่านะครับ ปัจจุบันนะครับ เหลือประมาณ สิบสาม เหลือ สิบสาม เท่า ทราบไหมฮะว่าแค่ สิบหก เหลือ สิบสาม เนี่ย เอาแค่นี้ก่อนนะ ยังไม่ต้องไปดูกำไรนะ เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ สิบหก เท่าเหลือ สิบสาม เท่าเนี่ย SET ดัชนี หายไปกี่จุดท่าน สามร้อย จุด
พี่หมูคะคำถามแรกเลย พี่หมูมองเรื่องการ มีแนวโน้มที่จะตกอันดับของตลาดหุ้นไทยว่ายังไงบ้างคะ
ผมว่าโอกาสมีนะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน มันมีทั้งสองข้าง เอาถ้าให้ผมให้ความน่าจะเป็นแล้วกันนะครับ ผมคิดว่า เอา เอา เอาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน วันนี้เนี่ย ตลาด Market Cap ตลาดไทยก่อนนะครับ เราอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบ สี่แสนสี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะ ตีประมาณนี้ นะฮะ ถ้าเป็น เอ่อ ตลาด มาเลเซียนะครับ มาเลเซียตอนนี้ก็ประมาณสัก เอ่อ สี่แสนสามหมื่น กว่า ตอนนี้นะฮะ ใกล้ๆกับเราเลย นะฮะ ก็ใกล้เคียงกันเนาะ สี่แสนสี่หมื่น กว่ากับ สี่แสนสามหมื่น กว่า นะครับ แล้วก็ลงไปถ้าเป็น เอ่อ อินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียก็ลงไปอีกนิดนึงนะครับ อินโดนีเซียก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ ก็ลงไปอีกหน่อย ไอ้โทษไม่ใช่อินโดฮะ สิงคโปร์ สิงคโปร์ตอนนี้อยู่ประมาณสัก เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ นะ ตอนนี้แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เนี่ย เรากำลังอยู่ในจุดที่เขาจะใกล้แซง ถูกไหมครับ ก็คือสูสีแล้ว สูสีแล้ว ก่อนหน้านี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องคุยฮะ จี ดี พี นี่เขาแซงเราไปไกลแล้วนะครับ เขาไปนู่นแล้วนะฮะ ใช่ไหมครับ เอ่อ แต่ว่าถ้าเรามาคุยอย่าง เอ่อ Market Cap ไทยเนี่ย ต้อง ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ มันมีสอง สองตัวเลขนะครับ อันนี้ท่านผู้ฟังอาจจะงง คือมันมีคนอ้างอิง ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ มันมีคนอ้างอิง Market Cap ของ Bloomberg เพราะข่าวนี้จริงๆมันออกมาจาก Bloomberg ก่อนนะครับ อันนี้ผมอาจจะต้องอ้างอิงก่อน เขาให้ตัวเลขอย่างนี้ฮะ แล้วผมไปเช็คดูเนี่ย ผมเลยต้อง ต้องมาแจ้งนิดนึง เขาบอกว่า SET ตอนนี้อยู่ สี่ร้อยสี่สิบ billion ดอลลาร์ ก็คือ สี่แสนสี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ สิงคโปร์อยู่ สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ เอ่อ มาเลเซียอยู่ สี่ร้อยยี่สิบสอง หลายๆท่านก็อาจจะงง เอ๊ะ แล้วจริงๆมันใช่หรือเปล่า ทำไมมันไม่ตรง นะฮะ ไม่ตรงกับ ตัวเลขที่เรา ใช้กันนะครับ เพราะบางทีเนี่ย ถ้าเราไปดูอย่างยกตัวอย่างนะครับ ไปดูของไทยเนี่ย เอ๊ะ มันใช่ สี่แสนสี่ร้อยสี่สิบ billion หรือเปล่า ผมต้อง ต้องถามนี้ก่อนนะครับว่า มันใช่หรือเปล่า นี้คำถามมันก็คือว่า มันอาจจะไม่ตรงทีเดียว คือของ Bloomberg เนี่ย เขาบอกว่าเขาจะนับแต่ เอ่อ เรียกว่า Market Cap ของหุ้นที่ใหญ่ๆ กลางๆลงไป ไอ้เล็กมากๆเนี่ย บางทีเขาตัดทิ้ง อ่ะ อันนี้มันก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ ตัวเลขแบบนี้ อันนี้มันตกลงมัน มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คำตอบคือไม่ร้อย ถ้าท่านอิงตัวเลข Bloomberg เรียกว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สี่สักเก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็ใกล้เคียง อันนี้เราเอาตัวเลขของเขาแล้วกัน เผื่อจะได้ไม่งงนะครับ เพราะตัวเลขจริงๆก็อาจจะบวกไปสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ครับ ผมเช็คโทษนะ ผมไปเช็คดูแล้วเนี่ย เอ่อ มันไม่ต่างกันเท่าไหร่ไปครับ อีกสมุดหล่นนะ เอ่อ คราวนี้เราเอาตัวเลขนี้ก่อน สี่ร้อย สี่แสนสี่หมื่น ล้านนะฮะ แล้วก็ สี่แสนสองหมื่นหกพัน ล้าน สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ สี่แสน นะครับ สองหมื่นสองพัน ล้าน อันนี้ก็เป็นมาเลเซีย เอา เอาสักตัวเลขนะฮะ สี่สองสอง สี่สองหก และก็ สี่สี่ศูนย์ อ่า จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ คราวนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่า ไทยก่อนหน้านี้เป็นยังไงก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เราเคยมี Market Cap มากกว่าสิงคโปร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งแสนสี่สองหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ คือตอนนี้ห่างกันเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ห่างกัน เอ่อ สิบสี่ครับ สิบสี่ billion ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ ผมขอเรียกเป็น billion แล้วกันเนาะ ไม่ได้งงอะฮะ ตอนนี้ห่างกัน สิบสี่ billion ดอลลาร์ ก่อนหน้านี้เราเคยไปสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ billion ดอลลาร์ ที่ห่างกันนะครับ คือเราเยอะกว่าสิงคโปร์ คราวนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าพูดภาษาง่ายๆคือ Market Cap แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเนาะ Market Cap เขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่มาเลเซียนี่มาแรงแซงโค้งกว่าฮะคือขึ้นเร็วกว่า นี่คืออาการที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้ แล้ววันนี้มันมาถึงจุดที่หนึ่งเศรษฐกิจเราก็กำลังจะถูกแซงในเชิง จี ดี พี นะครับ ในเชิงการเติบโตเนี่ยอันนี้ไม่ต้องคุยฮะเราโตน้อยสุดอยู่แล้วนะทุกคนคงทราบนะครับ แล้วในเชิงความสามารถในการแข่งขัน ก็เรียกว่าน้อยสุดในอาเซียนหกปกติเราเวลาฝรั่งก็จะดูเนี่ยก็จะดูอาเซียนหกนะครับ อาเซียนหกคืออะไรเอ่อหกประเทศนะครับ ไม่ใช่หกเขมรนะฮะถ้าหกเขมรนะคือเราอะนะถ้าคนอื่นนะไม่ค่อยหกเขมรเท่าไหร่อาเซียนหกประเทศครับ ก็จะมีอินโดนีเซียนะฮะฟิลิปปินส์สิงคโปร์ครับ มาเลเซียนะครับ แล้วก็ไทยนะเอ๊ะมีประเทศหนึ่งเดี๋ยวพี่ที่จำผิด มีประเทศหนึ่งขอขอดูแป๊บหนึ่งนะที่จำไม่ได้เอ่อเวียดนามอ๋อใช่ละเวียดนาม เราจะไม่นับเขมรเราไม่ได้นับลาว แล้วก็ไม่นับพม่านะครับ เพราะว่าสามประเทศนี้ตลาดหลักทรัพย์เขาเล็กมากเลยนะไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับอ่าคราวนี้เรามีอาเซียนหกแล้วนะหกประเทศ ตอนนี้ผมให้ภาพอย่างหนึ่งก่อนตลาดหุ้นนะเพราะตลาดหุ้นกับตลาดเออไม่ใช่ฮะกับกับเศรษฐกิจเนี่ยมันมันมันก็เกี่ยวข้องกันโดยตรงอยู่แล้วเนาะตอนนี้ในอาเซียนหกนะฮะประเทศอันดับหนึ่งอินโดนีเซียนะเศรษฐกิจก็โตขนาดก็ใหญ่นะครับและตลาดหลักทรัพย์เขาเนี่ยมีมูลค่าตลาดนะครับเจ็ดแสนกว่า billion ดอลลาร์ก็เจ็ดร้อยกว่า billion ดอลลาร์ขอโทษทีเจ็ดร้อยกว่า billion ของเรามันสี่สี่ศูนย์ของเขาเนี่ยเจ็ดร้อยกว่า ประมาณง่ายๆก็คือโตกันเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้แบบตัวเลข เพราะฉะนั้นอินโดเนี่ยเราไม่ต้องไปคุยนะครับว่า เราจะไปแข่งกับเขาไม่มีทางอยู่แล้วอ่าอันนี้เรากำลังพูดว่าใครจะมาแซงเรา แต่ส่วนเราจะไปแซงใครเนี่ยตอนนี้อันนี้อันนี้คงลืมไปก่อนนะไม่คงไม่ได้ ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยเล็กกว่าเราอ่าฟิลิปปินส์ก็คือตกไปอีกลีกหนึ่งอะภาษาผมเรียกอีกลีกหนึ่งตอนนี้แหละครับประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ในหกประเทศเนี่ยถามว่าเวียดนามตอนนี้ Market Cap เท่าไหร่ทราบไหมครับหลายคนบอกโอ้ตลาดเวียดนามโตมากโตมากเผอิญที่เราเอาไม่ได้เอามาคุยกันวันนี้ เพราะตลาดเวียดนามตอนนี้มี Market Cap ประมาณนะครับสองร้อยห้าสิบ billion ของเรามัน สี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหมฮะ สี่ร้อยสี่สิบ นั้นเวียดนามยังน้อยกว่าเราเยอะนะครับ ยังน้อยกว่าเราเยอะ นะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยกำลังแข่งขันกับ มาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า ทั้งสามประเทศ เป็นตลาด หลักทรัพย์ที่ ผมใช้คำว่าพัฒนาแล้วไม่ใช่พัฒนามานานแล้วอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่าฮะ ไม่ใช่พัฒนาแล้วพัฒนาแล้วต้องญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนั้นนะครับ <laughs> เราไม่ใช่นะครับ พัฒนามานานแล้ว แต่ว่าเวียดนามเนี่ยเขาเพิ่งกำเนิดมาไม่นานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวียดนามเนี่ยยังไงก็ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย นะเพราะฉะนั้นสามประเทศนี้ตอนนี้กำลังแข่งกัน ว่าใครจะเป็น market cap ที่ใหญ่ นะครับ ก่อนทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าสู่คำถามอื่นนะครับคือว่า ผมมองยังไง แน่นอนฮะตลาดมูลค่าตลาดเนี่ยมันขึ้นอยู่สองอย่างเนาะหนึ่งคือกำไรของบริษัททั้งหมดในตลาดเลยถูกไหมครับ อีกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ valuation valuation ก็คือเอาเรียกง่ายๆ พี อี ก็แล้วกัน นะ สมัยก่อนเนี่ย พี อี ประเทศไทยอยู่ที่สิบหกเท่า สิบหกเท่านะครับปัจจุบันนะครับ เหลือประมาณสิบสาม เหลือสิบสามเท่า ทราบไหมฮะว่าแค่สิบหกเหลือสิบสามเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนนะ ยังไม่ต้องไปดูกำไรนะเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ สิบหกเท่าเหลือสิบสามเท่าเนี่ย เซ็ตดัชนี หายไปกี่จุดท่าน สามร้อยจุด หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้า valuation ประเทศไทยตลาดหุ้นไทย เท่าเดิม เท่าเดิมนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับ แต่จริงๆมันเคยสูงกว่านั้นนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด เท่าก็มีนะ นะฮะสิบหกนี่คือค่าเฉลี่ย ก็มี สิบเจ็ด สิบแปด อยู่ข้างบน สิบสาม สิบสี่ อยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับตอนนี้ สิบสาม สิบสี่เนี่ยคือเฉลี่ย แล้วลงมามันอาจจะไม่ลงใหม่หรือเปล่าผมไม่รู้นะแล้วก็อาจจะขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย หายไปสามร้อยจุด คือ valuation อย่างเดียวเลย ใช้อย่างนี้เลยนะครับอย่างเดียวเลย นะฮะเสร็จแล้วมันก็จะมีกำไรที่หายไปอีกส่วนหนึ่งถูกไหม ก็อีกส่วนหนึ่งคูณเข้าไปคูณเข้ามาสรุปแล้วนะครับ ถ้าเราเคยกลับไปยืนอยู่กลับไปยืนที่เดิมนะฮะเหมือนเพลงสมัยก่อนเนาะเราจะควรมีเซ็ตดัชนีอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ สมมุติว่า valuation เท่าเดิม สิบหก เท่า และกำไรเนี่ยก็กลับไปก่อนโควิดอะไรประมาณนั้นนะ มันควรจะอยู่ตรงนั้น แล้วจริงๆวันนี้เม็ดเงินมันเยอะใช่ไหมครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มา ไม่มาประเทศไทยเท่านั้นเอง ตอนนี้ประเทศไทยเป็นลูกชังของนักลงทุน ต่างชาติจริงๆนักลงทุนไทยก็ด้วยเนาะ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่ ตรงนี้ผมผมขอจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมีภาพยังไง ตัวเลขตัวเลขที่ต้องจำนะครับสามตัวพอสี่สี่ศูนย์เรานะครับสี่สองหก สิงคโปร์ นะครับสี่สองสองอันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะ มาเลเซียอ่าสามตัว
ค่ะพี่หมูแล้วพี่หมูมองว่า มีโอกาสที่เขาจะขึ้นมาแซงเราได้ไหมคะในในมุมมองของพี่หมูเลยเนี่ยค่ะตัวเลขเหล่านี้มันดูเหมือนไม่ได้ห่างกันมากเลยนะคะพี่หมูดูแล้วก็ดูจากหลายๆสถานการณ์นะคะด้วยปัจจัยต่างๆพี่หมูมองว่า
ครับ
ถ้าสมมติจะแซงจริงๆเร็วๆนี้ไหมคะหรือมีโอกาสที่ไทยเราจะตีตัวออกห่างจากเลขตรงนี้ออกไปได้อีกไหมคะ
ผมว่ามีโอกาสไหมคำตอบคือมี แต่ผมว่า ถ้าเทียบกับตีอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเทียบกับสัก สองสาม เดือนก่อนผมว่าโอกาสน้อยลง หมายถึงโอกาสน้อยลงที่เขาจะแซงเรา อย่างนี้นะให้ชัดเจนก่อนนะครับ ถ้าผมคิดว่าเมื่อถ้าผมย้อนกลับไป สามสี่ เดือนก่อนผมจะบอกตอบว่าโอกาสที่เขาจะแซงเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ครับอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งสองตลาดเลยนะครับทั้งสิงคโปร์ทั้งมาเลเซีย แต่ถ้าวันนี้ผมคิดว่าโอกาส ลดลง เหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังเยอะนะก็ยังเยอะ แต่ว่าในอีก อาจจะเดือนสองเดือนไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยฮะสามเดือนเขาก็จะแซง หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ถูกไหมครับราคาหุ้นมันเปลี่ยนไป ทำไมมันถึงผมถึงมองว่าโอกาสลดลง คือคือตัวเลขมันก็เรื่องหนึ่งอะนะมันก็คือความคิดของผมอะนะแต่ถามว่าทำไมผมจึงมองว่าโอกาส มันลดลง คำตอบอย่างนี้ครับ ถ้าเราไปดูมันต้องมีมีมีภาพให้เห็นชัดๆนิดหนึ่ง ทราบไหมครับว่าวันนี้ ถ้าเรามองตลาดหุ้นอาเซียนหกประเทศเนี่ย สมมุตินะครับเราถามว่าบริษัทที่มี Market Cap มูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดสิบอันดับแรก ทราบไหมไม่มีประเทศไทย หมายถึงหุ้นตัวหนึ่งอย่างเงี้ยใหญ่ที่สุดในตลาด มูลค่าตลาด สมมติเราเอาทุกประเทศหกประเทศมารวมกันนะครับ แล้วเรียง ทราบไหมครับว่าไม่มีประเทศไทย จริงๆต้องตอบให้ชัดกว่านั้นนะครับ จริงๆคือ บริษัทที่เป็น มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดสิบอันดับแรกของอาเซียนหกเนี่ยอยู่แค่สองประเทศเอง แค่สองประเทศเองนะครับ งงไหมฮะ คืออินโดนีเซีย และ สิงคโปร์ แค่นั้นเลยครับ และส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยนะเป็นแบงก์สักเกินครึ่งอะ อย่างยกตัวอย่างนะครับเราบอกแบงก์ไทยเนี่ยโอ้โหขนาดเราใหญ่เนาะ แต่ทราบไหมครับแบงก์อินโดนีเซียเนี่ยมันใหญ่กว่าเราเยอะมากเลยนะ อย่างผมยกตัวอย่างแบงก์ประเทศเอ่อบริษัทที่ใหญ่ที่สุดที่มีโอกาสมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนหกเลยนะ คือแบงก์เขาเรียกว่าแบงก์เอ่อเซ็นทรัลเอเชียของอินโดนีเซียมูลค่าตลาดนะครับเจ็ดสิบหก billion ดอลลาร์ เจ็ดสิบหก billion ดอลลาร์นี่คือเท่าไหร่ครับ ประมาณสองล้านล้านกว่าบาท ของเราใหญ่ที่สุดเลยคืออะไรฮะวันนี้นะฮะ เดลต้า สมัยก่อนคือปตท.และบางช่วงก็เป็น เอ โอ ที ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้คือ เดลต้า เดลต้ามี Market Cap ณล่าสุดวันนี้น่าจะประมาณ เอ่อเกือบเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท เกือบจะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท นะ ของอินโดเนี่ยเท่าตัวของเราตัวตัวตัวที่เขาใหญ่สุดนะครับ คือถ้าคูเอาเดลต้าคูณสองอ่ะก็จะเท่า แล้วลงมาก็จะเป็นของสิงอินสิงคโปร์ ก็คือ ดี บี เอส นะก็อยู่ประมาณสักหกสิบสอง billion ดอลลาร์ก็ตกประมาณ ประมาณสอง สองล้านล้านบาท ก็ใหญ่กว่าเราอยู่ดี นะฮะแล้วก็ไล่ลงไปผมผมไม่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 ไล่รายละเอียดแล้วกันพอไล่ลงไปอันดับสิบแล้วกัน อันดับสิบเนี่ยคือยี่สิบเก้า billion ดอลลาร์คือ Singtel ยี่สิบเก้า billion นี่คือเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณใกล้ๆกับใกล้เคียงกับ เดลต้า ถูกไหมฮะแปลว่าอะไรครับแปลว่าตลาดไทยเนี่ย ถ้าเอาหุ้นมาเรียงๆกันนะ เราเนี่ยตกขอบ top สิบ เราผมว่าเราน่าจะอยู่ประมาณ top ยี่สิบ คือเดลต้าเนี่ยน่าจะไปโผล่ใน top ยี่สิบ ของอาเซียนหก ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้รู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเราจะตอบคำถามว่ามูลค่าตลาดเนี่ย เราจะถูกแซงได้ไหม มันจะเกิดจากอะไร มันก็ต้องเกิดจากหุ้นแต่ละตัวมันขึ้นไปถูกไหมครับ โดยเฉพาะนะครับ หุ้นที่ทำดัชนีหรือหุ้นตัวใหญ่ๆ อ่ะ ทีนี้เราตัดอินโดออกไปนะครับเพราะอินโดเขาไปไกล ไม่ต้องไปคุย คราวนี้เรามาดูสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เนี่ยจะแซงเราได้ไหมตอนนี้ห่างกันแค่ เท่าไหร่ฮะสิบหก billion ดอลลาร์เนาะเราสี่สี่ศูนย์เขาสี่สองหกนะห่างกันไม่เยอะนะ ไอ้สิบสี่ billion เนี่ย มันจะมาจากไหน มันจะมาได้สองอย่างเนาะหนึ่งเราลงต่อ ใช่ไหมครับถ้าพูดเราลงต่ออ่ะ market cap แล้วก็ลงจากสี่สี่ศูนย์อาจจะเหลือสี่สามศูนย์ก็ได้ถูกไหม ในขณะที่สิงคโปร์ก็ขึ้นต่ออ่ะมันก็จะมาเจอกัน ก็จะแซง